ดูดวงคนเกิดปีระกา ดวงไก่ทองคำ ดวงปิดตารวย อำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงท่านนะเปรียบเสมือนความแข็งแกร่งเหมือนไก่ธาตุเหล็ก นะครับธาตุทอง ทองคำอำนาจบุญบารมีวาสนานะครับผมแต่ให้ปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นบ้างนะครับผมอย่าไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขา นะครับผมถึงแม้ท่านจะมีความเมตตาแต่ว่าถามหน่อยสิ ว่าคนอื่นเขายุ่งกับท่านไหมเขาสนใจท่านไหมว่าท่านจะเป็นยังไงตกทุกข์ได้ยากลำบากตกต่ำเบี้ยดินเขาสนใจท่านไหม นะครับก็ไม่มีใช่หรือไม่ ท่านก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองจริงหรือไม่นี่มันคือดวงของท่านครับปีระกา เพราะฉะนั้นในเมื่อรู้แบบนี้ท่านทำไมไม่ปิดตาล่ะ ก็ปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นบ้างแบบที่คนอื่นทำกับเราอ่ะ นะผมก็ทำบ้างสิทำไมอ่ะทำไม่ได้หรือยังไง นะผมในเมื่อคนอื่นทำกับเราได้เราก็ทำกับคนอื่นได้ก็ปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็อยู่ดีมีมีความสุขดีอำนาจบุญบารมีวาสนาปีไก่เป็นคนขยันขันแข็งทำมาหากินนะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไม่ยุ่งกับใครแอบรวยเงียบๆคนเดียว นะผมทำนู่นก็เก่งทำนี่ก็เก่งหาธุรกิจทำงานค้าขึ้นตลอด นะผมเอมเมอรัลตกตำแหน่งนักรบดวงชะตาของท่านนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผม พระราชาแห่งถ้วยจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มโอ้โหใช่ธรรมดาซะที่ไหน ดวงแบบนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตายังตกตำแหน่งไฮพิเทศผู้มีบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองให้โอ้โห ดวงแบบนี้ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูแต่ว่าศัตรูหมู่มารมันมีเยอะก็เลยต้องปิดตา อย่าไปช่วยเขา เขาเคยช่วยท่านหรือเปล่าถ้าเขาเคยช่วยท่านอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เขาไม่เคยให้ท่านเลยอ่ะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับท่านไม่เคยแจกแจงให้ท่าน ให้ก็ด้วยให้ด้วยไม่เต็มใจด้วยซ้ำ อยู่กับใครไม่อยู่อยู่กับตัวเองดีกว่าปีระกา ดวงไก่ทองคำ อำนาจบุญบารมีวาสนา ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะครับทางช่องได้ดูดวงให้กับปีระกามากๆนะครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาของคนเกิดปีระกาประจำเดือน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวปีระกาด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เป็นมงคล ส่งผลให้ชีวิตต่อของคุณมีพลัง และความกระตือรือร้นมากขึ้น โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินคุณจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายต่างๆที่วางไว้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถของตนเอง โดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ อย่างไรก็ตามการทำงานในช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานคุณควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงออกเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการประนีประนอมจะช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมทุนที่น่าสนใจในอนาคต นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับการติดต่อจากลูกค้าต่างประเทศ หรือได้ขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาส ให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างก้าวกระโดด ควรใช้โอกาสนี้ในการศึกษาตลาดใหม่ และปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละพื้นที่ ด้านการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งผลดีต่อด้านการเงิน ทำให้เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนระยะยาวการวางแผนการเงินที่รอบคอบจะนำมา ซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจแต่คุณควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงเทศกาลปลายปีเพราะอาจส่งผลกระทบต่อเป้าหมายทางการเงินของคุณในระยะยาว การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวแต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเก็งกำไรในช่วงนี้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนมีความรอบคอบมากขึ้น รายได้จากการทำงานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากงานเสริมหรือโครงการพิเศษ คุณอาจได้รับโอกาส ในการทำงานพิเศษ หรือได้รับมอบหมายงานที่มีค่าตอบแทนสูง ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนรายได้ของคุณอย่างมีนัยสำคัญ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษคุณควรใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอสินค้าใหม่ หรือจัดโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อดึงดูดลูกค้า ด้านการตลาดและการขยายธุรกิจการทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีในช่วงนี้การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มดิจิทัล จะช่วยเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้าคุณควรให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์และการพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการเข้าร่วมเครือข่ายทางธุรกิจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการเติบโตคุณอาจได้รับข้อเสนอในการร่วมทุน หรือการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีในการเพิ่มยอดขายและสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาว การจัดโปรโมชั่นหรือแคมเปญพิเศษ ในช่วงเทศกาลปลายปีจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีคุณควรวางแผนการตลาดและการส่งเสริมการขายล่วงหน้าเพื่อให้สามารถดึงดูดลูกค้า และสร้างยอดขายที่น่าพอใจในช่วงเทศกาลสำคัญ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณจะได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือทรัพย์สิน อาจเป็นโบนัสพิเศษ การปรับเงินเดือน หรือผลกำไรจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษา ซึ่งจะนำมา ซึ่งประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง การพัฒนาทักษะและการเรียนรู้จะเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านดิจิทัล และเทคโนโลยีการเข้าร่วมอบรม หรือสัมมนาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการทำธุรกิจการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคจะช่วยให้คุณสามารถปรับตัวและพัฒนาธุรกิจได้อย่างทันสมัย ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานและพันธมิตรจะแน่นแฟ้นขึ้น คุณจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหม่ หรือได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทางธุรกิจการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพันธมิตรจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาว การตัดสินใจสำคัญสำคัญในช่วงนี้ควรอาศัยทั้งสัญชาตญาณและข้อมูลที่รอบด้าน เพราะจะส่งผลต่อความสำเร็จ ในระยะยาวการรับฟังความคิดเห็นของทีมงานและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืน เพื่อให้ได้รับพลังงานที่ดีที่สุดในเดือนนี้คุณควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี และการสื่อสารการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างจะช่วยเพิ่มมุมมองและโอกาสทางธุรกิจ นอกจากนี้คุณควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะความเครียดจากการทำงานการหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้มีพลังในการทำงานอย่างเต็มที่การจัดสรรเวลาให้เหมาะสมระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและความสุขในชีวิต ในด้านความสัมพันธ์คุณจะพบกับพลังงานแห่งความรักที่เข้มข้น และน่าตื่นเต้น เนื่องจากดาวศุกร์เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อดวงความรักของคุณทำให้เรื่องราวความรักในเดือนนี้มีความน่าสนใจเป็นพิเศษ